เอาละครับกราบสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มีในเกมซอมบี้ เนี่ย อันนี้คือผมจัดไว้ จัดเซ็ตไม่ได้ดราม่า ผมจะเลือกปืนต่างๆ ที่มันใช้ประโยชน์ กับผมได้ แล้ว กูจะนิ่งทำไมวะเนี่ย คือขณะผมก็หา ปืนไฟเอาไว้ยิงซอมบี้ แล้วก็เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษซอมบี้ อันนี้ไม่ได้ขอโทษแล้วอันนี้ยิงคนอื่น ดูนะครับความแรงของมันครับ ขณะนี้ครับ ป้อง ทำให้ซอมบี้กระเด็นไปได้ครับ คือแรงมากครับเนี่ย ท้องยังเป็นรูปโบเลย แต่บางตัวครับกระดูกตรงท้องไม่หัก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมยิงสมองมันแตกแล้ว แต่มันไม่ตาย หนึ่งแป๊บนึง นี่ควร อย่าเสือก แล้วมันก็ตายอย่างเงี้ย เล็งให้ดีๆนะครับ อย่าคิด ว่ามันตายแล้วครับ คุณคิดดีๆก่อนครับ เฮ้ยไม่ใช่คิดว่าเฮ้ยมันตายแล้ว ที่จริงครับ มันยังไม่ตายครับ คือซอมบี้เนี่ยอมตะ อันนี้ครับอมตะของแท้ ยิงปืนไฟไปเท่าไหร่ยังไม่ตาย อุ้ยเฮ้ยตำรวจตาย เมื่อกี้ใครเห็นบ้างครับตำรวจยังไม่ตายครับ โอเคมันตายแล้วครับ โอเคตำรวจตายแล้ว คือประมาณเนี้ยมันก็ เละ ถ้ายิงตรงหัวมันก็ โอ้โหแตก นี่คือผมเล็งตรงหัวสุด ของอเมริกาใต้มันมีซอมบี้วะ อันนี้ผมมาปราบสัมภเวสีไม่ได้มาปราบซอมบี้ ที่ผมพกปืนมามันคือปืน ที่ซื้อมาจาก ปืนเฉาก๊วยอะนะ หรือก็เรียกว่าเฉาก๊วยจากกังแล้วนะครับ โอ้โห ปืนเฉาก๊วยแรงมาก ทะลุสอง เดี๋ยวผมซื้อปืนมาเยอะ เนี่ย ผมซื้อปืนมาเยอะ ผมอยากลองใช้ปืนนะ ไปยิงคนอื่น ล้อเล่น ยิงผี เฮ้ยแรงว่ะ แรงทะลุเฮ้ย อ๋ออันนี้ทนได้นิดหน่อย ปืนทน ไม่ได้ยิงซอมบี้ตัวนี้จะยิงตัวนี้ ดูนะ เฮ้ยทะลุ ทะลุ โอ้ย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 หัวซอมบี้หักไม่ตาย เพื่อนๆดูไหมครับ คือถึงแม้หน้ามันจะยังไม่เล็กแต่มันก็ตายแล้วครับ ตัวเนี้ยที่ผมยิงเลยตัวเนี้ย เกลียดหน้า ตัวนี้ ผม นี่แหละ ไอตัวที่ผมเกลียดหน้ามันสุด มันชอบเป็นนี่ตลอด คือยิงมันแล้วมันยังไม่ตาย ร่างกายมันยัง ยังไม่ทันได้พูดเลยมันตายไปก่อนแล้ว เฮ้ย ยิงกลับฟื้นมาได้ไง มันก็จะชอบบั๊กนี้ตลอดครับไอ้บั๊กที่หัวหมุนน่ะ เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ใช่ไหม ไอ้บั๊กหัวหมุนใครเคยเป็นก็บอกผมด้วยนะ ใครที่เคยเป็นบั๊กไอ้ซอมบี้หัวหมุนน่ะ ผมเคย เนี่ย บั๊กนี้ผมเกลียดมาก ยิงให้มันกระเด็นแต่หัวเอ้ยไอตัวนี้ไม่มีโล่ เสือกว่ะ ออกไปเองไม่เกี่ยวไอ้นี่ก็เสือก นี่ไม่เสือก อุ้ยกระจกแตกพี่ครับของโทษผมทำกระจกพี่แตก กลับไปอยู่ในคุกเถอะ นี่ไอตัวที่ผมเกลียดสุด นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ โอเคครับจบคลิปไปก่อนครับผมขอปราบสัมภเวสีก่อน